เวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี ทรงเปิดงานสถาปนิก หกห้า ซึ่งสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานทางวิชาชีพสถาปัตยกรรม และกิจกรรมของสมาคม และเป็นสื่อกลางการจัดแสดงนิทรรศการวัสดุก่อสร้าง ให้ความรู้เรื่องนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องกับการสถาปัตยกรรม ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชนะสัมพลัง นายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรม ประเภทงานอนุรักษ์ มรดกทางสถาปัตยกรรมและชุมชน ระดับดีเยี่ยม ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับงานอนุรักษ์พระตำหนักใหญ่วังสระปทุม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย งานสถาปนิก หกห้า จัดขึ้นในแนวคิดพึ่งพาอาศัย Co-with Creators ความอาศัยความคิดสร้างสรรค์การเรียนรู้ และการพึ่งพาอาศัยศักยภาพของกันและกัน ระหว่างสถาปนิกและนักสร้างสรรค์ในสาขาอาชีพต่างๆ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในมุมมองสถาปัตยกรรมใหม่ๆ เกิดการต่อยอดและพัฒนางานในอุตสาหกรรมออกแบบก่อสร้างและสถาปัตยกรรมอย่างไม่สิ้นสุด ในงานมีนิทรรศการหลักอาทิ นิทรรศการโควิดโควิดนำเสนอผลงานการออกแบบพื้นที่รองรับวิกฤตการเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของสถาปนิกที่ช่วยจัดการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนไทย นิทรรศการ Local Innovation นำเสนอผลงานนวัตกรรมวัสดุท้องถิ่นร่วมสมัยจากทุกภูมิภาค นิทรรศการ Professional Collaboration นำเสนอผลงานในรูปแบบ Co-Create ของสถาปนิกและนักสร้างสรรค์จากภูมิภาคต่างๆ เป็นการนำเสนอแนวคิดการออกแบบวิธีการทำงานแบบข้ามสายอาชีพ และกระบวนการสื่อสารข้ามภูมิภาคในยุค New Normal ส่วนที่สองเป็นนิทรรศการวิชาการนำเสนอผลงานของนิสิตนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ และส่วนที่สามเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้านการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทย นิทรรศการแสดงผลงานการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น และรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ยังมีการสัมมนาทางวิชาการ มีนักออกแบบและผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมจากต่างประเทศ ร่วมถ่ายทอดความรู้ สามารถเข้าฟังได้ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์